สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางเลือกหรือทางรอดในยุคโควิด 2019 และพาทุกท่านไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่มีวันหมด
สวัสดีครับ ผมก้องครับ วันนี้ผมจะมาทุกท่านมาดูหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไม่มีวันหมดนะครับ วันนี้ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ที่จะพามาทุกท่านมาแนะนำนะครับ พี่หมูครับ ว่าเขาทำเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับผมหมูครับ ก็ เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านก็ปลูกกันแบบง่ายๆ ก็มีต้นไม้ก็คือพืชผักสวนครัวในทั่วไปในที่เรากินประจำวันเนี่ยนะครับกะเพราโหระพามะนาวกล้วย ยอ ใบมะ
ครับพี่ผมอยากรู้เนื้อที่ของพี่อะครับ แล้วแรงบันดาลใจที่พี่มาทำเนี่ย
เนื้อที่ประมาณ1งานแรงบันดาลใจในการที่ทำก็เพราะในหลวงรัชกาลที่9ครับผมก็เศรษฐกิจพอเพียง เปิดทีวีทีไรก็เจอแต่เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยลองเปิดเข้าไปดูใน YouTube ว่ามีวิธีที่ทำอะไรได้บ้างกับพื้นที่ของเราในหนึ่งงานจะปลูกอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่ไว้ใช้ในครัวเรือนได้บ้างแบ่งไป
มาครับ พี่หมูพาพวกผม
เชิญครับเชิญนำไปเลย
พี่หมูครับ ในพื้นที่พี่เลี้ยงไก่กี่ตัวครับ
ประมาณ10ตัวครับไม่รวมลูกไม่รวมตัวเมียนะอันนี้ตัวที่เอาไว้ตีเอาไว้ชน ถ้าเกิดตัวไหนดีก็จะมาเป็นพ่อพันธุ์ในรุ่นต่อๆไปไข่ก็จะไปขายก็ได้ราคา ใบฟองหนึ่งก็จะมีประมาณ500ถึง 1,000 พวง แล้วก็มะนาว ก็ จะมีต้นกล้วย ก็จะมีไก่ด้านในก็จะเป็นที่ฟ
อันันี้เป็นไก่ตัวเมียใช่ไหมพี่
กไก่ ใช่ครับก็จะเป็นข้ออีกข้อหนึ่งก็เป็นเรียกว่าโรงอนุบาลของไก่ทีนึงครับ ก็จะมามีกล้วยครับปลูกต้นกล้วยไว้ให้มันได้ร่มเพื่อให้ไก่ไม่ร้อนมาก ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ต้นแครแล้วก็มีมะนาวอยู่ ต้นแคร วันนี้โชคดีครับมีกล้วยพอดียังไม่โดนตัดไปอีกหนึ่งเครือ
พี่หมูครับ พี่คิดว่าทั้งหมดเนี่ยที่พี่ปลูกมาเนี่ยพี่ได้อะไรครับ จากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ก็ แรกๆเลยก็ได้อิ่มท้อง ได้ประหยัดเงิน แล้วก็ได้ความสุขทางใจ เพราะว่าอย่างน้อยก็เราก็ไม่ต้องไปซื้อข้างนอก ของในบ้านเงินทองก็ไม่รั่วไหล อย่างน้อยก็ แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างได้คนในหมู่บ้านคนในครอบครัว
ครับ นี่แหละครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในบ้านที่ไม่มีวันหมดครับ